แอนเสร็จแล้วลูก ไฟดับลูก
ใครล้มก็ไม่รู้อ่ะเสียงอยู่หลังร้านนะแม่ ผีผีแม่ผีผี
แอนเสร็จแล้วลูก ไฟดับลูกไฟดับ
แม่ เราไม่มีเงินจ่ายค่าไฟอีกแล้วใช่ไหมอ่ะ ทำไมชีวิตฉันมันถึงได้โชคร้ายแบบนี้อ่ะแม่ตั้งแต่โดนผัวทิ้งอ่ะฉันก็ต้องอุ้มลูกแล้วก็มาอยู่กับแม่ร้านก็ขายไม่ดีลูกค้าก็หนีหมดทำให้เราไม่มีเงินจ่ายค่าไฟอ่ะ ฉันนี่มันตัวซวยจริงๆเลยอ่ะแม่
อย่าคิดแบบนั้นลูกแอนมาอยู่กับแม่แม่ก็ดีใจนะลูก แอนรีบเข้าไปดูลูกไปลูกร้องใหญ่แล้วไปเดี๋ยวแม่จุดตะเกียงให้นะ
จ้า
จ้ะจ้ะไปไป แอนล้มเหรอลูก
เปล่าจ้ะแม่ฉันไม่ได้ล้มใครล้มก็ไม่รู้อ่ะเสียงอยู่หลังร้านนะแม่
ถ้างั้นเองไปอุ้มลูกมาก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปดูเอง
จ้ะ แม่ฉันไปด้วย
เองไม่ต้องกลัวเองอยู่กับแม่ ไปไป
แม่ผีผีแม่ผีผีผี
นั่นใครอ่ะ
คุณคะ ช่วยฉันด้วยค่ะ ฉันหนาว
แม่ อย่าให้เขาเข้ามานะเผื่อเขาเป็นโจรน่ะ
แต่ตัวเขาเปียกอยู่นะเดี๋ยวเขาก็ไม่สบายหรอก
ถ้างั้นก็ยืนรอตรงนี้แหละเดี๋ยวฉันเอาเสื้อผ้าแห้งมาให้เปลี่ยน
ขอบคุณมากนะคะ
โอ้ยลูกแม่หยุดร้องสักทีนะลูกแม่ปวดหัว
หิวไหม หิวก็เข้ามา
แต่ พี่สาวคนนั้นเขาไม่ให้ฉันเข้าไปนะคะ
นั่นน่ะลูกสาวฉันเอง เขาเคยผิดหวังในชีวิต เขาก็เลยมองคนในแง่ร้าย เธอไม่ใช่คนร้ายอย่างที่ลูกสาวฉันบอกใช่ไหม
ฉันไม่เคยคิดร้ายกับพวกคุณเลยค่ะ
ถ้างั้นก็เข้ามากินข้าวข้างในก่อนมา
แม่ไม่กลัวเขาปาดคอเอาเหรอแม่
เราไม่มีเงินทอง ไม่มีอะไรให้เขาปล้นหรอกลูก
แม่อะ เอาไปเปลี่ยนซะ แต่บอกไว้ก่อนนะถ้าเกิดว่าเธอไม่สบายป่วยขึ้นมาเนี่ยฉันกับแม่ไม่มีเงินพาเธอไปหาหมอหรอกนะ
ขอบคุณค่ะ
นั่นห้องน้ำไปเปลี่ยนซะหนู ทางนั้นลูก
แม่ ทางนั้นมันมืดจะตายอ่ะเขามองเห็นทางเหรอแม่
เขายังสาว ตาเขาดีกว่าเรานะลูก กินข้าวเถอะนะหนู และเราเป็นใครมาจากไหนล่ะ
ฉันมาจากต่างจังหวัดจ้ะ เข้ามาตามหาผัว แต่ว่า เขามีคนอื่น แล้วเขาก็ไล่ฉันมา เงินติดตัวฉันก็ไม่มีสักบาทเลยจ้ะ
ชีวิตผู้หญิงเราก็แบบนี้เนาะ เจอผู้ชายเลว เราก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากก้มหน้ารับกรรม
เราอยู่ของเราให้ได้ ไม่ต้องไปหวังพึ่งไอ้พวกผู้ชายมันหรอก
คุณคะ แต่ว่า ฉันไม่มีที่ไปเลยค่ะ ให้ฉันอยู่กับพวกคุณได้ไหมคะ
แต่ว่าฉันกับแม่อะไม่มีเงินจ้างหรอกนะ แล้วตอนเนี้ย ร้านก็กำลังจะเจ๊งแล้วด้วย
ฉันไม่ต้องการเงินหรอกนะคะ ฉันต้องการแค่ที่ซุกหัวนอน ข้าวสองมื้อก็พอแล้วค่ะ
แม่ ข้าวแค่สองมื้อ คงไม่เปลืองมากหรอกเนาะ
แหม ลูกแม่น่ะใจดีนะ ถ้างั้นก็ตามนั้นนะ เธออยู่ได้นะ แล้วเธอชื่ออะไรล่ะ
ฉันชื่อบิวค่ะ ขอบคุณพวกคุณทั้งสองคนมากเลยนะคะ ที่เมตตาฉัน ฉันจะช่วยคุณทำงาน แล้วก็ช่วยคุณเลี้ยงลูกด้วยนะคะ
เฮ้ย
อุ้ย แม่ ไฟติดแล้วอะดีจังเลย
นี่ก็ใกล้จะสว่างแล้ว ได้เวลาเปิดร้านแล้วสิคะ คุณรีบไปเปิดร้านเถอะนะคะ เดี๋ยวลูกค้าเนี่ยจะเข้ามาเต็มร้านเลยค่ะ
หูยขอให้มีลูกค้าเข้ามาเยอะๆจริงๆทีเถอะสาธุ
ป้าครับ ผมเอาข้าว30กล่องนะครับ ทุกกล่องเอากับข้าว2อย่างอะไรก็ได้ครับ
ฮะ30กล่องเหรอ ได้ได้ได้รอสักครู่นะจ๊ะ แอน แอนมาช่วยแม่เร็วเข้า
จ้าแม่
เดี๋ยวฉันช่วยเลี้ยงลูกเองจ้ะ
มาแล้วแม่
เขาสั่งข้าว30กล่องเร็วช่วยแม่ตักข้าวลูก
30 กล่อง
จ้าจ้าเร็วเข้าช่วยตักข้าวหน่อยลูก
จ้าแม่จ้าแม่
ขายหมดเกลี้ยงเลยเหรอจ๊ะ
แม่ ต่อไปถ้าเป็นแบบนี้เรารอดแล้วแม่ร้านเราอ่ะจะไม่เจ๊งแล้วนะแม่ เนอะเจ้าตัวน้อย โถแม่ ต่อไปเนี้ยฉันจะลงมาช่วยแม่เต็มตัวแล้วนะ แม่จะได้ไม่เหนื่อยแบบนี้อีกไง
ปกติไม่ได้ช่วยเหรอจ๊ะ
ฉันมัวแต่เครียด เป็นซึมเศร้า เอาแต่คิดเรื่องตัวเองที่โดนผู้ชายทิ้ง แต่ตอนเนี้ยฉันเลิกคิดแล้ว ฉันจะช่วยแม่ เพราะว่ามีแม่คนเดียวที่รักฉัน
จริงค่ะ คุณเป็นคนดี เทวดานางฟ้าย่อมคุ้มครอง
ฉันเป็นคนดีที่ไหนเล่า ฉันโดนผู้ชายทิ้งนะ
คนที่ทิ้งเราไปสิคะ ถือว่าเป็นคนไม่ดี เขาออกไปจากชีวิตของคุณแล้ว ถือว่าคุณโชคดีมากนะคะ
ยังไงฉันก็ไม่ใช่คนดีอยู่ดีแหละ ฉันเป็นคนอารมณ์ร้อนอ่ะ ฉันชอบพูดไม่ดีกับแม่อ่ะ
ที่คุณทำแบบนั้น เพราะว่าคุณไม่มีความสุข แต่นิสัยจริงๆของคุณคือคนดีค่ะ
เธอเนี่ยพูดเหมือนรู้จักฉันดีเลยเนาะ อย่าร้องนะลูก ต่อไปนี้ แม่จะดูแลลูกเองนะลูกนะ อย่าร้องนะลูก โอ้ อย่าร้องนะลูกนะ นะ เฮ้ย คุณเป็นอะไรอะคุณ คุณ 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 เฮ้ย คุณ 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 คุณเป็นอะไรคุณ
คุณ ฉันหิว
อ่ะ เอาไปกิน
ขอบคุณค่ะ
นี่ด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไร ฉันก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันอะ แต่ว่าคนเราเนี่ยเกิดมาชีวิตต้องสู้นะ อืม ฉันให้ไว้ เธอจะได้เอาไปซื้อข้าวกินไง
ขอบคุณมากเลยนะคะ
โอ้ อย่าร้องนะลูก ไปไปคนเก่งรีบไปนะลูกนะ เฮ้ยเฮ้ยปล่อยนะเงินฉัน
ไม่
ปล่อยปล่อยนะ
ทำไมเงินแกเหรอฉันจะเอา
เงินฉันเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ปล่อย อ้าโอ้ เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยมีคนเจ็บมีคนเจ็บแถวนี้ช่วยด้วยค่ะ คุณ คุณ คุณเป็นอะไรไหมคุณ เฮ้ย ทำไงดีอะ คุณ คุณ คุณคุณฉันจะพาคุณไปหาหมอนะ คุณ คุณเฮ้ย คุณ อ่ะ เอาไปกิน
ขอบคุณค่ะ
นี่ด้วย คุณคุณ คุณ เฮ้ยคุณคุณ โอ๊ย โทรเรียกรถพยาบาลดีกว่าเว้ย ฮัลโหล ค่ะตรงนี้มีคนหมดสติค่ะ รีบมาด่วนเลยนะคะ แถวถนนสามโคกค่ะรีบส่งรถพยาบาลมาด่วนเลยนะคะ ค่ะค่ะค่ะ คุณ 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 ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ คุณ
คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ คนพูดเพราะแต่ไม่จริงใจ คนมักชอบคนที่พูดดี คนพูดไม่ดี แต่ว่าจิตใจดีก็มีนะคะ อย่างคุณไงคะ
<laughs> เธอนี่เข้าใจปอบฉันดีเนาะ
เชื่อฉันไหมคะ ต่อไปนี้คุณจะมีแต่โชคดี
จริงเหรอ ฉันก็อยากให้ขายดีแบบนี้เหมือนกันทุกวัน แม่ฉันจะได้ไม่เหนื่อย ฉันอยากรวย อยากให้แม่กับลูกของฉันสบายสักที
มันจะเป็นไปตามนั้นค่ะ
<laughs> โอมเพียง
อย่าลืมเติมน้ำล่ะ
จ้าแม่
เติมทีละนิดนะ อย่าเทพรวดลงไป เติมทีละนิด นั่นแหละนั่นแหละ
แม่จ๋า ตอนเนี้ยเราไม่มีหนี้แล้ว เราขายดีทุกวันเลยแม่ เราจะรวยแล้ว แม่ดีใจไหม
ดีใจสิ แต่เราอย่าชะล่าใจ เราต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะลูก
จ้ะ
เวลาที่ฉันอยู่กับพวกคุณหมดลงแล้ว แต่พวกคุณเป็นคนดี ย่อมได้รับสิ่งดีๆตอบแทน บางครั้งพวกคุณอาจจะเจอเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิต จงมีสติ ยึดมั่นในความดีของตัวเองต่อไป แล้วพวกคุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับมา ลาก่อนนะคะ
แม่
หืมอะไรเหรอลูก
อืม ฉันเหมือนลืมอะไรบางอย่างอะแม่
เออ แม่ก็เหมือนลืมอะไรไปนะ เราเคยมีลูกจ้างไหมลูก
อืม ไม่เคยนะแม่ เราทำกันอยู่สองคนนี่แหละ
ถ้างั้นน่ะ ต่อไปเราต้องจ้างเด็กมาช่วยสักคนหนึ่งแล้วแหละ ถ้าเรายังขายดีอยู่แบบเนี้ย ลูกอ่ะจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
แม่ นี่เรารวยขนาดมีลูกจ้างแล้วเหรอแม่ ดีใจไหมลูก
สวัสดีค่ะป้าดาค่ะ ละครเพิ่งจะจบไปสนุกไหมคะป้าดามีคำถามมาถามว่า เสี่ยที่มาสั่งข้าวกล่องป้าดา สั่งทั้งหมดกี่กล่อง ใครรู้ก็ช่วยตอบมาหน่อยนะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ